สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับผมวันนี้จัด Daily Soccer นะครับ ไม่มีเชลซีทีมเดียว ไม่มี Top ไฟว์ นะครับ มีแค่รายการนี้รายการเดียวเท่านั้น ถ้าจะสองทีมไม่ต้องพูดถึงครับ อันนั้นจัดจัดถึงศุกร์ มีจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีเสาร์อาทิตย์ไม่หนึ่งก็ห้าไม่ก็เต็มๆเนี่ยพูดสิบกว่าคู่เลยแหละ นะครับก็วันนี้ครับ Daily Soccer พูดกันแบบครบครันครบเครื่องพูดกันอิ่มๆเลยนะครับวิเคราะห์กันมันสลุดแน่นอน นะครับเริ่มจากคู่แรกเลยครับ เอฟ เอ คัพอังกฤษนะมีสองคู่นะค่ำคืนวันนี้ นะครับ ก็มีนิวคาสเซิลเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพูดเต็มรูปแบบเลยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับไบรตันนะครับ ก็ นิวคาสเซิลครับเหนือกว่าไบรตันอยู่ ศูนย์จุดสองห้า สเต็ป เพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็จัดไปที่นิวคาสเซิลเลยครับ ผมว่านิวคาสเซิลจะเข้ารอบแต่ในเวลาปกติไบรตันจะเสมอ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเอาตามแฮนดิแคปเลือกไบรตันแต่ถ้าคิดว่าเข้ารอบคิดว่านิวคาสเซิลเข้ารอบครับโอเคไหมครับไม่งงนะ เหมือนบอร์นมัธกับวูฟเห็นไหม บอร์นมัธกับวูฟคือบอร์นมัธเหนือกว่า แล้วสุดท้ายจบที่เสมอเพราะนั้นอยู่วูฟได้เฮ แต่จบเกมจริงๆอยู่บอร์นมัธฝั่งบอร์นมัธได้เฮไม่ใช่อยู่บอร์นมัธคือฝั่งบอร์นมัธได้เฮ นะครับเพราะบอร์นมัธเข้ารอบ นะครับไม่งงนะโอเคเพราะนั้นจัดไปที่ไบรตันเหมือนจะเสมอได้แต่สุดท้ายนิวคาสเซิลจะเข้ารอบ ต่อไปครับเป็นแมนยูกับฟูลแลมคู่นี้ครับแมนยูเหนือกว่าฟูลแลมอยู่ ศูนย์จุดสองห้า สเต็ป ผมว่าฟูลแลมจะเสมอได้ แต่สุดท้ายแมนยูจะชนะช่วงต่อเวลาแม้ก็ยิงจุดโทษแล้วแมนยูก็จะเข้ารอบก็คิดว่าแมนยูเข้ารอบแต่ฟูลแลมจะเสมอในเวลาเพราะฉะนั้นจัดไปได้ฟูลแลมผมว่าเสมอได้ แต่ถ้าดวลกันยาวๆยื้อกันไปเรื่อยๆเสร็จแมนยูเพราะว่า ความได้เปรียบตกอยู่กับแมนยู เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยใช่ครับ <coughs> คือบอลถ้วยไม่ไม่เหมือนกับบอลลีกนะถ้าบอลลีกอะผมว่าแมนยูชนะแน่นอนอันนี้มั่นใจแต่ถ้าบอลถ้วยอันนี้ไม่แน่ <laughs> ไม่แน่แล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับ แล้วก็ลาลิก้าสเปนครับบาร์ซ่ากับโซเซดาด บาร์เซโลนากับเรอัลโซเซดาด นะครับผมทีมดังจากแคว้นบาสนะครับไปเยือนเจ้าบุญทุ่มครับเกมนี้ นะครับ บาร์ซ่าเหนือกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าบาร์ซ่าจะชนะโซเซดาดไม่ขาด น่าจะแบบเฉือนๆชนะ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง จัดไปที่เรอัลโซเซดาดดีกว่าพ่ายแค่ประตูเดียว หรือดีไม่ดีเสมอดีไม่ดีชนะแต่ยากมากเสมอยังยากเลยชนะยากอยู่แล้วไม่ไม่น่าได้ คือดูแลบาร์ซ่าน่าจะเก็บสามคะแนนแน่นอนแต่อยู่ที่ว่า จะยิงโซเซดัดกระจุยหรือเปล่าเท่านั้นเองซึ่งผมเชื่อว่าบาร์ซ่าจะชนะไม่ขาดนะครับ เลกาเนสเคตาเฟ่ เลกาเนสเคตาเฟ่ ชอบไปที่เคตาเฟ่มากกว่า ถึงแม้ว่าภาพรวมแล้วจะเป็นรองทางเลกาเนสอยู่เล็กน้อย นะครับโดยเฉพาะในการไปเยือนเขาเนี่ย นะครับแต่เคตาเฟ่เหนือกว่านะเกมนี้ในเรื่องของแฮนดิแคป เพราะฉะนั้นจัดไปที่เคตาเฟ่ครับจะบุกชนะเลกาเนสแน่นอน ผมว่าเฉือนๆน่ะ บุดวิดหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งอะไรเงี้ย นะครับเรอัลมายอร์ก้ากับอาราเบสคู่นี้ไม่ต้องคิดนานเลยครับมายอร์ก้าแน่นอน แต่อยู่ที่ว่าจะขาดขนาดไหนกันเนี่ยผมไม่ขาดเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองห้า มายอร์ก้าครับจัดไปครับเฮเบาก็ยังดี เฮเบาไม่ต้องเฮเบาหรอกครับเฮเต็มๆเลย เฮเบาให้เบามา ศูนย์จุดเจ็ดห้า อันนี้ ศูนย์จุดสองห้า ถ้า ศูนย์จุดสองห้า เสมอไม่ได้ต้องชนะอย่างเดียวเพราะนั้นต้องจัดมายอร์ก้าครับ อืม อาราเบสไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าถ้ามีอะไรมากกว่านี้มันต้องอันดับตารางคะแนนต้องดีกว่านี้นะครับอันนี้โอ้โหมาอยู่โซนอันตรายเฉยเลยครับอาราเบส ก็คู่ต่อไปครับโอซาซูน่ากับบาเลนเซียครับโอซาซูน่าเดี๋ยวกว่า ศูนย์จุดสองห้า สเต็ปนะครับชี้ไปที่เจ้าถิ่นครับโอซาซูน่า จะชนะบาเลนเซีย ขนาดเมื่อก่อนบาเลนเซียมีซานเตียโกคาเยซาเลสคุณยังไปโดนโอซาซูน่าเฉือนเลย ถึงบ้านเลย ศูนย์หนึ่ง นะครับ เซเรียอาครับมอนซาโตริโน่โหมอนซาโตริโน่โตริโน่ดิครับ แน่นอน มอนซ่าไม่มีอะไรแล้วครับเล่นรอตกชั้นอย่างเดียวเพราะนั้นโตริโน่จะบุกชนะมอนซ่าแน่นอนจัดไปที่โตริโน่ครับ เหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ก็โตริโน่ครับ โบโลญญากายารีโอ้โห เกมล่าสุดโบโลญญานี่พลิกล็อกชนะเอซีมิลานได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเกมนี้มีสิทธิ์ต่อยอด เก็บชัยชนะได้อีกและจะชนะกายารีได้อย่างน้อยๆหนึ่งดอกเพราะวันนี้เหนือกว่าหนึ่งสเต็ป หนึ่งดอกเขาได้แน่แย่สุดคือเจ้า นะครับ ไม่ใช่ว่าเสมอนะแย่สุดคือเสมอไม่ใช่นะเสมอก็ไม่ได้นะเสมอก็เจ๊ง แย่สุดคือชนะหนึ่งลูกคือจะเจ้าพอดีกับแฮนดิแคป แต่ถ้าชนะ สองศูนย์ เมื่อไหร่ สามศูนย์ เมื่อไหร่ เฮสนั่นลั่นทุ่ง นะครับชี้ไปที่รอสโซบูเจ้าถิ่นโบโลญญาครับ จะชนะชาวเกาะกายารี ได้แน่ๆหนึ่งประตู แล้วก็เจนัวกับเอมโปลีคู่นี้ต้องชี้ไปที่เจนัวครับผมของแพทริกวิเอรา หรือพี่ปัดของเรา อดีตนักเตะอาร์เซนอลนะครับเป็นโค้ชของเจนัวในเวลานี้ นะครับและเจนัวครับเหนือกว่าเอมโปลีอยู่ อ่า ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นเจนัวชนะแน่นอน โรม่าโคโม โรม่าเจอโคโมมาก่อนเคยเจอกันครับเมื่อปีสองพันสองฤดูกาลสองพันสอง สองพันสาม น่าจะปีสองพันสอง เพราะว่ามันเตะช่วงครึ่งฤดูกาลแรกใช่ไหม โรม่าชนะโคโม สองหนึ่ง โคโมชนะโรม่า สองศูนย์ แต่ตอนนั้นปีนั้นโคโมตกชั้นนะครับ และฤดูกาลนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง ในรอบยี่สิบปี ยี่สิบกว่าปีเลย นะครับ โคโมชนะโรม่าไปก่อนแล้ว สองศูนย์ ย้ำสกอร์เดิมเลยนะเกมนี้โรม่าก็น่าจะชนะโคโมคืนได้เช่นกันและโรม่าวันนี้เหนือกว่าโคโม ศูนย์จุดห้า สเต็ปทำไมมันถูกอย่างวะ <laughs> ถูกมากนะครับ เพราะฉะนั้นจัดไปที่โรม่าครับ จะชนะโคโมตอนนั้นโรม่ามีใครคุมนะฟาบิโอคาเปโลใช่ไหม ฟาบิโอคาเปโลคุม ใช่ใช่ แต่ตอนนี้ อ๋อ ที่ปลดอ่ะอ๋ออันนั้นฟาบิโอแปคเคียมันปามา อ่าแต่ฟาบิโอแปคเคียสึกจะเคยเป็นนักเตะของโคโม แต่คุมมาม่านี่ถูกปลดแล้วเปลี่ยนเป็นคริสเตียนคิวูมาแทนนะครับอดีตนักเตะของ อ่าอาแจก นะครับแล้วก็อินเตอร์นะครับคริสเตียนคิวูนะครับอดีตกองหลังทีมชาติโรมาเนียจำได้ใช่ไหม ซี เอช ไอ วี ยู คริสเตียนคิวูอ่า โรม่าชนะโคโม สองหนึ่งโหสัญญาณขัดข้องเฉยเลย เมื่อกี้ระบบดูมันเลรวนนิดนึงทำไมอยู่ดีหน้าจอค้างครับพี่ ทำไมภาพไม่มาครับพี่ เราก็เลยชะงักชะงักไปหน่อยนึง นะครับ เอซีมิลานกับลาซิโอ เหมือนมองว่าเหนือกว่าแต่ไม่ง่าย ลาซิโอเกมที่แล้วก็ ยิงเวเนเซียไม่ได้สักลูกเจอเวเนเซียยันอยู่เฉย นะครับเกมนี้เอซีมิลานเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ลองลุ้นลาซิโออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันไปเยือนไปเยือนเอซีมิลานยังไงก็ชนะไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วแหละ เอซีมิลานไม่แพ้อยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าจะเสมอชนะท่านนึงแต่ถ้ามิลานชนะก็เฮถ้าออกมาเสมออยู่ลาซิโอได้เฮ เพราะฉะนั้นจัดอยู่ที่ลาซิโอครับ มิลานเกมล่าสุดเยือนโบโลญญาขนาดว่ายังดูดีกว่าแล้วโค้ชเป็นถึงเซโจคอนไซเซาคุณยังแพ้โบโลญญา โอ้โหเพราะนั้นเกมนี้ผมว่าน่าจะเสมอกันนะครับแต่คงไม่น่าแพ้ลาซิโอเพราะเอซีมิลานเจอลาซิโอเอซีมิลานแทบไม่แพ้ลาซิโอเลย ถ้าเล่นใน ซานซิโร่นะ แทบไม่แพ้ลาซิโอเลย ถ้าจะเสร็จก็คือเสร็จตอนไปเยือนที่กรุงโรมอ่ะอันนั้นน่ะมีสิทธิ์โดนเพราะมิลานเคยแพ้ลาซิโอมาแล้วแพ้กรุงที่กรุงโรม ถ้าบ้านเขาว่าโดนแต่ถ้าเล่นในบ้านตัวเองไม่น่าโดนอย่างแย่สุดคือเสมอแต่เสมอในตามแฮนดิแคปก็เจ๊งอะนะ ไม่ใช่เสมอจะดีนะคือเจ๊งเหมือนกัน ลาซิโอได้สองมุมไงชนะก็ได้เสมอก็ได้ <coughs> บุนเดสนะครับบุนเดสลีกายูนิโอนเบอร์ลินกับโฮไซคิล ยูเนียนเบอร์ลินกับโฮไซคิลก็จัดไปที่ยูเนียนเบอร์ลินเลยครับผมชอบเจ้าถิ่น ถึงอันดับตารางคะแนนจะไม่ได้ห่างกันมากอยู่ค่อนข้างไปทางครึ่งหลังของตารางเหมือนกันแต่ว่า โฮไซคิวไม่มีทรงแล้วครับ เล่นรอตกชั้นอย่างเดียว คือขึ้นมาได้ปีเดียวปีนี้ก็จอดสนิท นะครับขึ้นมาเจอของจริงเข้าให้ก็เรียกว่าแพ้รัวๆนะครับก็ดูแล้วน่าจะเสร็จทางยูเนียนเบอร์ลินทีมขวัญใจชนชั้นแรงงานครับจะเอาชนะโฮไซคิว ทีมที่กำลังหนีตายอยู่ในเวลานี้และน่าจะน่าจะไม่รอดไปได้ โหตรงแม่งคงคงไม่ได้ครับเล่นแล้วรอโดนอย่างเดียว คือยูเนียนเบอร์ลินชนะ แน่นอนอย่างน้อยๆครับจะเจ้าที่แฮนดิแคป และจะผ่านได้ถ้าชนะ สองศูนย์ สามหนึ่ง สามศูนย์ สี่หนึ่ง อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็เอาบวกไฟบวกไฟบวกดีครับกำลังมาดีเลยตอนนี้ มีเกมอะไรถล่มเบเบน ห้าศูนย์ เลยน่ะโอ้โห ฮึดมีฮึดเลยทีเดียว นะครับดูแล้วน่าจะเป็นทางไฟบวกครับชนะแน่นอนนะครับจิ้งจอกแห่งป่าดำนะครับทีมดังจากแดนใต้ ของเยอรมันนะครับ วันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่ามาเสมอถ้ามาเสมอเลือกไฟบวก ลีเอิงฝรั่งเศสลียงกับแบรด แบรดนี่เพิ่งโดนเปเช่ถล่ม เจ็ดศูนย์ ในแชมเปี้ยนลีกครับแล้วตกรอบไปแบบสบายใจครับ สิบศูนย์ ไปเล่นในบ้านตัวเองก็โดนก่อน ศูนย์สาม ปีเช่ด้วย เจ็ดศูนย์ สิบลูกก็ดีนะครับ ลียงเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับชนะก็ได้เฮเบาก็ยังดีครับก็เอาลียงเอาลียงแลน อย่างนั้นได้เฮเบา แบดไม่มีทรงแล้ว โดนเปเช่ถล่มโอ้โหขนาดนั้น เสียความมั่นใจไปพอสมควรเลยแหละ นะครับ ทีนี้มาดูคู่ต่อไปเลยครับเป็นคู่ระหว่างมงเปริเย่เมเปริยงนะครับผมเจอกับแลนส์ นะครับ แลนส์ไปเยือนเหนือกว่า ครึ่งสเต็ป เรื่องง่ายพูดง่ายๆว่าหันลูกบอลมาเหลือครึ่งใบนั่นเอง นะครับก็น่าจะเป็นทางแลนส์ครับจะบุกชนะมงเปริเย่ สักสองหนึ่ง โอแซสตาสบุก ผมว่าเสมอ ถ้าออกมาเสมอ ก็น่าจะเป็นทางโอแซ จะชนะคือดูแล้วถ้าเลทออกมาถ้าเจ้าเจ้าแบบนี้น่าจะเป็นทางโอแซ มากกว่า คือไม่ได้บอกว่าจะฟอร์มดีกว่าอะไรเท่าไหร่หรอกแต่เรื่องของเรื่องคือด้วยความเป็นเจ้าถิ่นมากกว่า ต้องวัดจากแฮนดิแคปอองเช่กับโตลูสโตลูสไปเยือนเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า สเต็ปนะครับ โตลูสจะบุกชนะอองเช่ครับผม แล้วก็มาร์เซยกับน้อง น้องนี่เคยไปเยือนโมนาโกที่โดนถล่มไปถึง เจ็ดหนึ่ง ใช่ไหมโหยับใช่ย่อย ดูแล้วมาร์เซยน่าจะชนะน้องนะ แต่มันโหดเหมือนกันนะเพราะเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า สเต็ป ผมว่าน้องเกมที่แล้วโดนโมนาโกถล่มไปเยอะเกมนี้น่าจะแก้มือผมว่าแพ้ไม่ถึงสองแล้วกันน่าจะเป็นทางน้องครับ แต่มาร์เซยได้สามคะแนน มาร์เซยจะชนะน้อง สองหนึ่ง อะไรเงี้ย หรือ หนึ่งศูนย์ อะไรเงี้ยคือเบียด นะครับพรีเมียร์ลีกฮอลแลนด์ฮีเลวินอาร์เซอักมาฮิเลเคิลโซโวอเมเรซิตี้อาแจกซาปาต้ารอตเตอร์ดัมวิลเลียมทเว เอา เอ่อฮิเลวินอักมาแล้วกันนะครับสองคู่นะเอาสองคู่ทีมใหญ่ อาแซอักมากับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับ อาแซอักมาเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า สเต็ปชีวิตที่อาแซอักมาจะบุกชนะฮิเลวิน สองหนึ่ง แค่ชนะ สองหนึ่ง อะไรอย่างนี้เฉือนหนึ่งลูกก็เฮแล้ว นะครับ แล้วก็ อัลเมเร่ซิตี้ จะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ดูมันจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่เซนเซอร์เอง <laughs> พูดเองเซนเซอร์เอง นะครับ อัลเมเร่ซิตี้อาแจกถ้าไปเยือนนี่อาแจกไม่เคยง่ายครับไม่เคยชนะเลยเสมอได้ทั้งสองครั้งเลยเสมอ หนึ่งหนึ่ง เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เสมอ สองสอง เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่ว่าถ้าเล่นในบ้านตัวเองนี่ก็ชนะอัลเมเร่ซิตี้มาตลอด หนึ่งศูนย์ เมื่อ ย้อนเป็นสิบสอง สิบสามปีที่แล้วแล้วก็ปีที่แล้วสองครั้งเจอกันถ้าเล่นในบ้านอาแจกแจกอาแจกทั้งสองครั้งอาแจกชนะ สามศูนย์ ทั้งสองครั้ง นะครับและอาแจกไปเยือนเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า อันตรายมากๆชีวิตที่อัลเมเร่ซิตี้ดีกว่ามีสิทธิ์เสมอได้อีก ชอบเสมอกับอาแจกในบ้านเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์เสมออาแจก ครับเดี๋ยวดีไม่ดีถ้าแพ้ก็แพ้แค่ประตูเดียวไม่น่าจะถึงสอง ถึงแม้ว่าอาแจกคนนี้จะฟอร์มดีแต่สถิติเก่าๆ อาจจะวัดอะไรไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จริงแต่เรื่องของเรื่องคือน่าคิดเหมือนกันว่าทำไมได้แค่เสมอทั้งสองครั้ง ทำไมไม่เคยผ่านแฮนดิแคปอะไรได้เลยทั้งที่ไปเยือนและเหนือสภาพตัวผู้เล่นอะไรคือชั้นชื่อชั้นโดยรวมถือว่าเหนือกว่าเจ้าถิ่น ทำไมชนะเขาไม่ได้ นะครับ น่าคิดไหมน่าคิดนะผมว่าไม่ชนะหรือดีไม่ดีชนะก็ประตูเดียว นะครับเบียดเท่านั้นเมื่อนั้นเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า ไม่ยิงไม่ถึงแน่นอนแต่อาแจกทำไม่ได้หรอก นี่มีทางยิงเอาแมนซิตี้ได้ขาดเกินกว่าหนึ่งประตู ชนะเขาหนึ่งลูกก็หรูแล้วว่าง่ายๆเพราะไม่เคยบุกชนะเขาเลยนะ โดนยันเสมอโดนตีเสมออะไรอย่างนี้หรือว่า นำโดนเขานำตีเสมอได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แค่เสมอตลอดเลยครับ เหนื่อยมากครับเหนื่อยมาก นะครับแล้วก็ ลีกาสองเยอรมันไหมเอาซะหน่อย เอเวอร์สแบกแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ฟอร์มดีนะทำเป็นเล่น ทีมอาจจะชื่อไม่ค่อยคุ้น เอเวอร์สแบกแฮร์ธ่าเบอร์ลิน เสมอ โอ้โหสามเกมไม่เจอกันนี่ยิงสกอร์สูงหมดเลยนะครับ สองพันยี่สิบสามเจอกันแฮร์ธ่าเบอร์ลินถล่มเอเวอร์สแบก ห้าหนึ่ง เอเวอร์สแบกเล่นในบ้านบ้างชนะแฮร์ธ่าไป สี่สอง และแฮร์ธ่าก็เพิ่งเปิดบ้านเจอเอเวอร์สแบกไปเมื่อ ปีที่แล้วแพ้ไป หนึ่งสี่ เกมนี้เจอกัน ก็น่าจะเป็นทาง เอเวอร์สแบกจะชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับจะไปที่เอเวอร์สแบก นี่ยิงกันแหลกเหมือนเดิมนะผมว่าตามสไตล์บอลเยอรมัน แต่โบคุ้มก็ทำอะไรเขาเป็นทำไม่ได้ไง <laughs> นึกว่ารั่วไม่ค่อยรั่วเท่าไหร่แต่ก็โดนยิงอยู่ดียิงเขาไม่ได้ก็เสร็จอยู่ดีแพ้ฮอฟเฟนไฮม์ไป นะครับเน่าเหมือนกัน <laughs> โบคุ้มเนี่ยหนีตายเต็มตัวครับผม ตอนนี้เขาเป็นลุ้นแชมป์เต็มตัวครับแต่โบคุ้มครับหนีลุ้นหนีตกชั้นเต็มตัวหนีตายเต็มตัว จะตายไหมเนี่ยปีฤดูกาลนี้รอแร่มากจะตกชั้นอยู่แล้วนะครับโบคุ้มเนี่ยครับฮอฟเฟนไฮม์เลยสบายเลยฉีกหนีออกไปอีกน่าจะรอดแล้ว นะครับเพราะว่าชนะทีมหนีตายโดยตรง ตัดแต้มกันเองแล้วสุดท้ายทำไปทำมาแบบเหมือนกับฉีกน้ำคะแนนนำอยู่แล้วก็ยิ่งห่างออกไปอีกเหมือนไปกับหกคะแนนเลยฮอฟเฟนไฮม์ โอ้ชนะทีโอ้โหมหาศาลเลยคุ้มค่า นะครับ แล้วก็พาเดอร์บอลฮัมบูร์กชั่วโมงนี้ใครก็อยู่ฮัมบูร์กไม่อยู่ครับจัดไปที่สิงห์เหนือฮัมบูร์ก เลื่อนชั้นสักทีนะฤดูกาลที่จะถึงนี้นะ จะเลื่อนจะเลื่อนจะเลื่อนหลายฤดูกาลแล้วนะครับ แต่ไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายของบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นทีมเดียวที่ยังอยู่รอดในบุนเดสลีกาเยอรมันจนกระทั่งตกชั้นในฤดูกาลนั้นและหลังจากตกชั้นในฤดูกาลนั้นครับ เล่นมาอีกกี่ฤดูกาลในลีกาสองก็ยังไม่ได้เลื่อนสักทีจนฤดูกาลนี้ครับเขาขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงแล้วมีโอกาสสูงมากที่จะได้เลื่อนชั้นกลับสู่บุนเดสลีกาเยอรมันสำหรับสิงห์เหนือฮัมบูร์กและเกมนี้ต้องชนะพาเดอร์บอร์นให้ได้และผมเชื่อว่าจะชนะ ถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เซียนบนบอลเยอรมันอะไรมากมายแต่เรื่องของเรื่องคือก็ดูบอลเยอรมันมาบ้างเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ดูเลยนะครับ ก็ดูมาบ้างเหมือนกันก็ยังพอพอรู้บ้าง อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับทีมลูกเสือครับดาร์มสตัดลูกเสือสีน้ำเงิน <laughs> โลโก้เป็นลูกเสือ นะครับไปเยือนแม็กเดบวก น้ำเงินเหมือนกันนะแต่น้ำเงินฟ้าหน่อย แม็กเดบวก เดี๋ยวกว่า ศูนย์จุดห้า จากเป็นที่ดาร์มสตัดครับ เกมที่แล้ว เก่งกับชาวเก้ครับเกมเล่นเจอชาวเก้เล่นดีตลอดเลยดาร์มสตัดเพราะนั้นดูแล้วกำลังมั่นใจจะเชื่อว่าจะบุกไปไม่แพ้แม็กเดบวก เสมอหรือชนะได้เลยสองหน้า ผมเมื่อกี้คู่เมื่อกี้เสมอพระวันบุกเลือกเสมอด้วยก็ต้องบุกเลย ถ้าส่วนใหญ่ถ้าออกมาเสมอมักจะมีผลแพ้ชนะ ไม่ใช่ว่าใครเหนือกว่าในระดับเสมอนะแต่เรื่องของเรื่องคือเสมอไปเลยอ่ะ ถ้าเสมอไปเลยส่วนใหญ่จะต้องมีผลแพ้ชนะอย่างว่าคุ้มกับฮอฟเฟนไฮม์เห็นไหม ออกมาเสมอไม่ได้บอกใครเสมอไม่ได้บอกใครเหนือกว่าด้วยนะบอกเสมอดิบๆดื้อๆแล้วสุดท้ายเป็นไงครับฮอฟเฟนไฮม์ เก็บกินเลย อันนี้ครับก็น่าจะเป็นทาง ดาร์มสตัดจะบุกไปไม่แพ้บางเทบวกถ้าแพ้มา <laughs> ช่วยไม่ได้ <laughs> ตัวให้ตัวมันเก่งกับชาวเก้เท่านั้นเนี่ยเจอที่เจอที่มึนทำอ่อน นะครับปวกเปียกดื้อๆนะครับนี่แหละผลงานเลยไม่ดีจนหนีตายในฤดูกาลนี้สำหรับดาร์มสตัดในลีกาสองเยอรมันนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับกับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ Daily Soccer ฟุตบอลรายวัน เย้